สวัสดีค่ะกับช่องแพรว fit Channel ค่ะแต่วันนี้แพรก็จะไม่ได้มาออกกำลังกายค่ะที่แพรจะมา แกล้งโทร แกล้งให้พี่แมนโทรมานะคะว่าพี่แมนเขาทำอะไรอยู่แต่วันนี้เราจะแกล้งอะไรดีอะ แพรไม่รู้อะเดี๋ยวนะ แกล้งเรียกอาเหรอเราเรียกสุดหล่อดิ เออแพรจะแกล้งเรียกว่าอาทำอะไรอยู่ดูสิว่า แบบพี่แมนเขาจะรู้สึกอย่างไรนะเดี๋ยวแพรทักถามว่าตอนนี้ว่างยัง ว่างยัง โทรมา ได้ไหม แพรว่างแล้ว ดูภาพ <laughs> ไม่ได้แต่ง <laughs> เออนี่ แต่เขาอยากแต่งเพียงอะไร อยากแต่งเพียงอะไรไม่มีอะไรหรอก แล้วอาทำอะไรวันนี้อาทำอะไร กินข้าวยัง อืมเอาข้าวไปสี เอาไม้ดิ ไม้ไปสี เฮ้ย มาทำไม ดูทำไม ฮะ อยู่บนบ้านทำไม ไม่มีอะไรให้ดู ไม่มีอะไรให้ดู ปากว่าปากแดงเกินไปไหม อยู่บ้าน ไอ้มันไม่ได้ใช้ไง ก็เลยใช้มัน มันไม่ได้ใช้ก็เลยใช้เข้าใจไหม
ไม่ยากคืออะไรไม่ดีนะ
เรียกเฉยๆมั้ง
ที่จริงอยู่อะไรอยู่บ้าน
ไม่มียุง
อ๋อ ผมนึกว่าเต้นอยู่บ้าน
เต้นอะไร ไม่มีอะไรทำ ทำอะไร
ไม่เอาได้กี่ปี
นอนเล่น นอนเล่นอยู่เป็น จะคุยอะไรกันดี
อะไร
อะไรเราอ่าน ฮาแมนไปไหนเดินไปไหนอ่ะฮะอาเดินไปไหน อาเดินไปไหน เดินไปไหน
แล้วไปเอาอย่าง ไปหน้าตัวไม่ได้ไปไม่มาขับรถ ไม่มาขับรถขับตัว มันไม่เห็นกันดีเลย
แล้วจะไปไหนกัน ฮะ
เอาสายไฟอะไรมาต่อไฟ
อ๋อต่อไฟ
ไฟตัวถามโก้นะมีว่าสายไฟอย่างไรตัว ก็ดูเพิ่มเล่า
อะไร ข่าวว่าอะไร เอออย่าขำเขา
ฮะ
เองขำอะไร
อืมอะไร
ก็นั่งเฉยๆไง
โอ้โหมีแบบ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปไหนฮะ พรุ่งนี้อาไปไหน พรุ่งนี้อาไปไหน
ไฟให้ต่อ
อ๋อทำไฟ ยังทำไม่เสร็จเหรอ
อืม
ยังอ๋อ
ไฟ
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยกี่โมงแล้วเออยังไม่ถึงเที่ยงเลย เราจะรีบกินไปไหนวะเนี่ย อ่ะมัน
ข่าวไม่เหมือน
อะไรนะ หืม เน็ตสะดุด
ไม่ร้อนอะไรบนบ้าน
ร้อนอยู่ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ เป็นห่วงเขาเหรอ ซื้อมาม่ามาทำอีกแล้ว